วันนี้คำนี้ดีกลับมาชวนคุณคุยเรื่องบาปบาปอีกแล้วนะครับ เมื่อ episode ที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของ pride ซึ่งเป็นหนึ่งใน seven deadly sins นะครับ ผมว่ายังมีอีกคำหนึ่งที่น่าสนใจมาทบทวนกันก่อน seven deadly sins หรือว่าบาปหนัก เจ็ด ประการมีอะไรบ้าง มีคำว่า lust ซึ่งแปลว่าตัณหาราคะนะครับ gluttony ก็คือความตะกละตะกลามครับ greed คือความโลภนะครับ wrath คือความโกรธแค้น sloth คือความขี้เกียจ ซึ่งเอาจริงๆคำนี้ มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะ คือมันมีขี้เกียจดีและมีขี้เกียจไม่ดีด้วยนะ เออ แต่เดี๋ยวเอาไว้คุยกันทีหลังนะครับ แล้วก็ pride ซึ่งเราคุยไปแล้ว แต่ทีนี้คำที่อยากชวนคุยในวันนี้คือคำว่า envy คำว่า envy เนี่ยมันคือความอิจฉาริษยาใช่ไหมครับ แต่จริงๆเนี่ยมันจะมีอีกคำหนึ่งซึ่งคนมักจะใช้กันอย่างสับสน จะบอกว่าสับสนก็ไม่เชิงนะฮะ เราต้องบอกว่า people tend to use it interchangeably interchangeably ก็คือใช้สลับกันไปมา โดยที่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความหมายที่ต่างกันอยู่ อย่างมีนัยสำคัญนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะใช้ปนกันได้อ่ะนั่นก็คือคำว่า jealous นะครับคำว่า jealous กับคำว่า envy เนี่ยถ้าเกิดแปลเป็นไทยมันก็อาจจะคล้ายกันก็คือความอิจฉานั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันจะมีความแตกต่างอยู่ก็คือคำว่า envy แปลว่าความรู้สึกอิจฉา เพราะว่าคนบางคนมีสิ่งที่เราอยากมีแต่เราไม่มีนึกออกไหมเช่นเรา envy ว่าเพื่อนมีบ้านหลังใหญ่ เรา envy ว่าเฮ้ยงานเขาดีจังเลย เราอาจจะ envy ว่าโอ้ยแฟนเขาแฟนเขาหน้าตาดีจังเลย I envy you นะครับ แต่ถ้าสมมุติเกิด jealous แปลว่าหึงหวง หรือแปลว่าไม่อยากให้คนมาแย่งในสิ่งที่เรามีหรือเป็นเจ้าของ ตัวอย่างเดียวกัน สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของแฟนนะครับ ถ้าเกิดเรา jealous ก็แปลว่าเรามีแฟนอยู่แล้ว แล้วมีคนมาเหมือนจะมายุ่งกับแฟนเรา อันเนี้ยเรา jealous หรือว่าแฟนเราทำท่าจะไปวอลแวร์กับคนอื่นเนี่ยเรา jealous เพราะว่าเรากลัวจะสูญเสียสิ่งที่เรามี แต่ถ้าสมมติเกิดเป็นเรื่องแฟนแบบ envy นะฮะ ก็คือ เฮ้ย เราอิจฉาจังเลยที่แฟนนายสวย เราอิจฉาจังเลยที่แฟนเธอหล่อ ไม่ได้แปลว่าเราต้องการแฟนเขานะ ถูกปะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้คือความแตกต่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนมากก็คือว่าถ้าสมมุติเกิดเป็น envy is when you want what someone else has. If you want your neighbor's new car, you feel envy นะครับ แต่ถ้าสมมุติเกิดเป็น jealousy นะครับ is when you worried someone's trying to take what you have นั่นคือจำกัดความของมัน เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตก็คือถ้าสมมติเกิด envy เนี่ยมันจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่แค่สองคน ก็คือเรากับอีกคนหนึ่งที่เราอิจฉาเขา เพราะเขามีอะไรบางอย่างที่เราไม่มีแล้วเราอยากมีบ้างนะครับ แต่ถ้าสมมุติเกิดเป็น jealous มันจะมี สาม คนเกี่ยวข้องก็คือมีเรา มีคนอื่น แล้วก็มีใครอีกสักคนหนึ่งที่เราไม่อยากจะสูญเสียไปแล้วเป็นคนของเรา บางทีเราก็อาจจะ รู้สึก jealous กับคนที่ไม่ใช่แฟนก็ได้นะ เช่นเพื่อนสนิทของเราอะสนิทมากๆเลย แล้วมันเริ่มไปมีเพื่อนซี้คนอื่น เราก็อาจจะรู้สึก jealous ได้ เพราะว่าอะไร เรากลัวจะสูญเสีย best friend ของเราไปให้กับคนอื่น ถ้าเกิดเพื่อนซี้ของเราไม่ได้คิดว่าเราเป็นเพื่อนซี้แล้วอะมันเจ็บนะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือความรู้สึก jealous ได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือความแตกต่างระหว่าง envy กับ jealous แต่ทีนี้วันนี้ที่อยากจะชวนคุยก็คือว่าจริงๆ envy เนี่ยมันอาจจะดูหน้าตาเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากมีความรู้สึกนี้ เพราะว่ามันจะรู้สึกร้อนรุ่มใช่ไหมรู้สึกแบบนั่งไม่ติด รู้สึกไม่แฮปปี้ไม่สบายใจ ย่อมไม่น่าจะมีใครอยากจะมีความรู้สึกนี้ แต่บางครั้งถ้าเกิดเรามีความรู้สึกนี้ขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ หรือว่าเราจะใช้ envy ที่มันเกิดขึ้นนี้เนี่ยยังไงให้เป็นประโยชน์กับเราอ่ะอันนี้มีวิธีนะครับ So can envy be good for you? The answer, yes, if you use it properly. First of all, envy is a great tool for self-awareness. เขาว่า self-aware หรือว่า self-awareness ก็คือรู้ตัว รู้ตัวไม่ใช่มีสติรู้ตัวนะ แต่ว่ารู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเป็นยังไง เช่น ถ้าสมมติเกิดเราเป็นคนที่ขี้หึงอะแล้วเราไม่รู้ตัวว่าเราขี้หึง อันนี้คือไม่มี self aware นะครับ เฮ้ย เราเป็นคนโอเคใจกว้างมาก แต่ทุกคนบอกหมดว่า มึงขี้หึงมาก รู้ตัวหรือเปล่า ถ้าเรารู้ตัวแสดงว่าเรามี self aware แต่ถ้าไม่รู้ตัวคือไม่มี self aware ทีนี้ envy เนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับ self awareness ยังไงนะครับ เขาบอกว่าจริงๆ envy เนี่ย envy can make you discover what your true desires are. Envy จะช่วยให้คุณได้ค้นพบความปรารถนาที่แท้จริงของตัวคุณเอง เขาบอกว่า it is an excellent clue telling you that you are not happy with what you have and that you would rather have or be something else. นั่นก็แปลว่าถ้าสมมติเกิดเรารู้สึกอยากได้อยากมีในสิ่งที่คนอื่นเขามี หรืออยากได้อยากเป็นเหมือนคนอื่นเขา นั่นอาจจะแปลว่า เฮ้ย แสดงว่าเราไม่พอใจกับสภาพที่เราเป็นอยู่ใช่ปะ status quo ที่เรามีอยู่เนี่ยเราไม่พอใจหรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่ดีพอสำหรับเราแล้ว นี่ก็แปลว่าเราต้องมาคุยกับตัวเองแล้วนะว่า or do, do I have to get something else that is better, or do I need to be somewhere else that is better for me or for, for my situation? เพราะฉะนั้นก็บอกว่า envy หรือว่า jealousy, it could be good if it can kick you in the butt to discover and appreciate what you already have. นี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นเครื่องมือเพื่อกลับมาเช็คตัวเองว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราเราอยากจะได้อะไรที่มันต่างไปหรือว่าดีขึ้นหรือเปล่า อันที่สองก็คือ if we are talking about career or profession or your job, envy is a great motivating factor. ก็คือถ้าสมมุติเกิดพูดเรื่องการทำงานนะครับ envy เนี่ยอาจจะเป็น motivating factor คือเป็นปัจจัยที่ช่วยทำให้เราเนี่ยเกิดแรงขับเคลื่อนบางอย่างได้ ง่ายๆ ถ้าสมมุติเกิดเพื่อนที่เข้ามาพร้อมกัน รู้สึกเหมือนจะได้ดีกว่านะครับ เอ้ย เริ่ม เริ่มได้โปรเจกต์ใหญ่ๆไปทำ แล้วเรารู้สึกอิจฉานะครับ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่า เฮ้ย แสดงว่าแกก็อยากทำเหมือนเพื่อนใช่หรือเปล่า ถ้าสมมติเกิดแกอยากทำเหมือนเพื่อน แต่แกยังไม่ได้ทำเหมือนเพื่อน นั่นแปลว่า แกต้องทำอะไรวะ แกต้องพัฒนาเหรอ แกต้องปรับปรุงเหรอ แกต้องเอ่อลบข้อเสียของเราเรื่องอะไรบ้าง หรือว่าลองลองมองไปที่เพื่อนซิว่าเพื่อนมีอะไรที่เราไม่มีหรือเปล่า แล้ว what what do you have to do in order to get what your friends got? So that could be what what is said here, a great motivating factor. แล้วก็แน่นอนเลยครับ ถ้าสมมติเกิดเราไม่มีการ envy ใครเลยนะครับ ไม่รู้สึกอิจฉาใครเลย ไม่รู้สึกอยากได้อยากมีในสิ่งที่เราไม่มีและยังไม่สามารถจะมีได้เลย มันก็ไม่จะไม่เกิด self improvement จะไม่เกิด self development เลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราก็พึงพอใจอยู่แล้วในทุกสิ่งที่เรามี ซึ่งสิ่งนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะบอกว่ามันก็อาจจะดีได้นะ ซึ่งไม่เถียงนะ ในหลายบริบทครับ การที่เราพอใจหรือว่า content กับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย ก็จะนำมาซึ่งสันติภาพในใจของเรา มันจะนำมาซึ่ง peace เราจะไม่รู้สึกร้อนรน เราจะไม่รู้สึกดิ้นแด่วแด่วอะเวลาเห็นคนอื่นเขามีสิ่งนี้แล้วเราอยากได้บ้าง ซึ่งสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ดีได้และไม่ดีก็ได้สำหรับใครก็ได้และคนอื่นหรือว่าตัวเราก็ได้มันแตกต่างกันไปตามบริบทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองอีกครั้งหนึ่งที่เราต้องลองใช้สิ่งที่เขาว่ากันว่ามันเป็นซินหรือว่าเป็นบาปเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์สำหรับเราครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดจุดประสงค์ในช่วงนี้ของชีวิตคุณคือ คุณอยากจะดีขึ้น คุณอยากจะพัฒนาขึ้น ก็น่าจะต้องปลดปล่อยให้ความอิจฉาเนี่ยมันได้ทำงานบ้าง แล้วปล่อยให้ความอิจฉาเนี่ยมันทำงานไปจนถึงจุดที่คุณนั่งนั่งอยู่เฉยๆไม่ติดแล้วอะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง และอยากจะทำให้ชีวิตดีขึ้น นั่นนั่นคือการใช้ความอิจฉาให้เป็นประโยชน์ แต่ถ้าสมมติเกิดช่วงนี้ชีวิตของคุณคือมันร้อนรุ่มมากเลย มันรู้สึกไม่เจอความสงบที่คุณอยากจะได้ อันนี้อาจจะต้องลองมาเช็คว่าเราเนี่ยไปอยากได้ใครมีในสิ่งที่เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องมีต้องได้หรือเปล่าวะนะครับ เพราะฉะนั้นลองเช็คดูดีๆว่าตอนนี้ Envy กำลังทำงานให้กับคุณหรือทำงาน against คุณกันแน่ Does envy work with you, work for you, or work against you? That's the question you should be asking yourself.